1 นาทีกับกปถ.
การเปิดเครื่องเสียงในรถยนต์ควรเปิดให้มีระดับเสียงพอเหมาะให้ได้ยินเบาๆภายในรถยนต์เท่านั้น เพื่อให้สามารถได้ยินเสียงรอบข้างเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ผิดปกติ โดยเฉพาะขณะขับรถในสภาวะฝนตก ผู้ขับขี่ที่เปิดเพลงดังจนเกินไป จะทำให้สมาธิในการขับขี่ลดน้อยลง หรืออาจไม่ได้ยินเสียงแตรจากรถคันหลังที่ต้องการแซง หรือไม่ได้ยินเสียงก้อนหิน หรือวัตถุต่างๆ ที่กระเด็นมาถูกตัวรถ โดยเฉพาะเครื่องเสียงที่ดังแข่งกับสายฝนจากภายนอก อาจทำให้ผู้ขับขี่ขาดความระมัดระวังสภาพถนนด้านนอก จนอาจขับรถตกหลุม บ่อ หรือจุดที่น้ำท่วมขังสูง โดยไม่รู้ตัวได้ง่ายกว่าปกติ และอาจทำให้ความสามารถในการหักหลบ หรือเปลี่ยนเลนรถขณะเกิดเหตุฉุกเฉินทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจากการแบ่งปันสมาธิไปที่เครื่องเสียงเกินความจำเป็น
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก